ขอความสุขความเจริญจงมีแด่พุทธศาสนิกชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับการบันทึกเสียงธรรมะในวันนี้ก็จะได้กล่าวถึง เรื่องของกรรมฐานในชีวิตประจำวันเป็นตอนที่ 6 ใน 5 ตอนแรกก็ได้กล่าวถึงเรื่องของ การปฏิบัติสมาธิภาวนา ที่เป็นการเจริญกรรมฐาน ในชีวิตประจำวัน โดยยกตัวอย่างการระลึกถึง พระพุทธเจ้าบ้างระลึกถึงพระสงฆ์บ้างระลึกถึงเรื่องการรักษาศีลบ้าง ซึ่งสามารถที่จะ ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิได้เป็นการ ปฏิบัติกรรมฐานในประจำวันของตัวเรา สำหรับในตอนที่ 6 นี้ กรรมฐานในชีวิตประจำวัน เล่าสู่กันฟังในตอนที่ 6 นี้ก็จะได้ พูดถึงเรื่องผู้ที่สนใจใฝ่ธรรม ที่เป็นฆราวาส สำหรับพระภิกษุก็ดีสามเณรก็ดี แล้วก็ บรรดาแม่ชีหรือว่า ผู้ที่มาอยู่วัดมาปฏิบัติธรรม มา ช่วยเหลืองานวัดอาศัยอยู่ในวัด ก็มีโอกาสในการที่จะได้สวดมนต์ในการได้ฟังธรรมในการได้นั่งสมาธิ มีโอกาสในการเจริญสมาธิภาวนาเดินจงกรมค่อนข้างมาก มากกว่าฆราวาสญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน ยังมีภาระครอบครัวต้องดูแลสามีดูแลภรรยา ดูแลบุตรธิดาดูแลกิจการร้านค้าต้องทำหน้าที่การงาน ฆราวาสที่ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำในทางโลกอยู่นั้นก็จะ มีเวลาในการ ปฏิบัติกรรมฐานได้น้อย มีเวลาในการสร้างบุญได้น้อย มีเวลาปฏิบัติสมาธิภาวนาปฏิบัติธรรมได้น้อยเนื่องจากว่า ติดภาระในเรื่องของการที่จะต้อง บริหารเรื่องการงานการเงินบริหารครอบครัว บริหารงานหน้าที่ของตนเอง แต่ว่า ก็จะพบได้ว่าในยุคปัจจุบัน หรือตั้งแต่อดีตก็ตาม ฆราวาสที่เป็นบุคคลที่ยังครองเรือนอยู่ ก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่น้อยไปกว่านักบวช พระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด ฆราวาสญาติโยมหลายคนก็มีความสนใจศรัทธาในการสวดมนต์สมาธิภาวนาเป็นประจำ ฆราวาสญาติโยมบางคน มีสมาธิภาวนาถึงขนาดมีวิชาอาคม แก่กล้า มีความสามารถทางจิตมากมายก็มี เพราะฉะนั้นนี่ถ้าจะศึกษา ย้อนรอยไปให้ดีก็จะพบว่า ไม่ใช่แต่การเป็นภิกษุสามเณรเท่านั้นที่จะสามารถ สวดมนต์ภาวนาปฏิบัติกรรมฐานสร้างคุณความดี ในแนวทางพุทธศาสนาได้ จริงๆแล้วการเป็นฆราวาสก็สามารถที่จะสร้างความดีได้ ความดีในเบื้องต้น ก็คือความดีจากการที่ ให้ทานความดีจากการแบ่งปันช่วยเหลือกัน การแบ่งปันช่วยเหลือกันจะทำให้จิตใจมันเกิดความชุ่มเย็น ทำให้จิตใจ ไม่เป็นศัตรูกับใคร ความดีประการที่สองของฆราวาสก็คือความดีจากการที่ได้รักษาศีลของตนเองก็คือความดีที่เรียกว่าศีลห้า ข้อนี้เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน แล้วก็ความดีจากการได้ภาวนา เช่นการสวดมนต์บ้างได้นั่งสมาธิบ้าง เล็กๆน้อยๆตามฐานะของตนเอง จริงๆแล้ว หลักการสร้างบุญกุศลของฆราวาส ที่เรียกว่าทานศีลภาวนา นั้น หลักการสามอย่างนี้ ถ้าทำให้ชินทำให้คล่องตัวทำอยู่เป็นประจำ แท้จริงแล้วคือการปฏิบัติกรรมฐาน ที่ญาติโยมพุทธบริษัทหลายคนหลายท่านอาจจะไม่รู้ ทานศีลภาวนาเป็นหลักการสร้างบุญของฆราวาสญาติโยมที่สามารถทำได้ทุกวัน ทำไมอาตมาจึงบอกว่าเป็นการเจริญกรรมฐาน ก็จะต้องมา ดูว่า คำสอนในพระไตรปิฎกหรือว่าในคัมภีร์ของพระเถราจารย์ต่างๆนั้นมีกล่าวไว้อย่างไร อาตมาก็จะกล่าวถึงในเรื่องของคัมภีร์วิสุทธิมรรค ของพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเป็นพระภิกษุโบราณ ตั้งแต่สมัยหลังพุทธกาลเป็นผู้รื้อฟื้นความรู้ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธโฆษาจารย์นี้ได้เขียนคัมภีร์วิสุทธิมรรคไว้โดยรวบรวมมาจากความรู้ในพระไตรปิฎก ได้จากการแปล บาลีการแปลอรรถกถาคำสอนต่างๆที่มีมาในพระไตรปิฎกแล้วก็รวบรวมมาเป็นคู่มือปฏิบัติกรรมฐาน ที่เรียกว่าคัมภีร์วิสุทธิมรรค เมื่อพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานของฆราวาสในชีวิตประจำวันที่กล่าวว่าฆราวาสสามารถทำทาน สามารถรักษาศีล สามารถเจริญภาวนาได้ สามารถทำทั้งสามอย่างนี้ให้เป็นกรรมฐานในชีวิตประจำวันได้ อันนี้มีความหมายว่าอย่างไร ทำไมจึงบอกว่าการให้ทานเป็นกรรมฐาน การรักษาศีลเป็นกรรมฐาน การภาวนาเป็นกรรมฐานเรื่องนี้เนี่ยภาวนาเนี่ยญาติโยมทั่วไปเข้าใจอยู่แล้วว่าภาวนาก็คือต้องเป็นกรรมฐานแน่นอน แต่ให้ทานรักษาศีลเป็นกรรมฐานอย่างไร การให้ทาน การแบ่งปันการบริจาคนี้ เป็นกรรมฐานกองหนึ่งที่เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน จาคานุสติกรรมฐานก็คือจิตใจมีความพร้อมอยู่เสมอมีความพึงพอใจเสมอ ระลึกถึงคุณความดีระลึกถึงประโยชน์ของการบริจาค ประโยชน์ของการแบ่งปันประโยชน์ของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานกองหนึ่งที่อยู่ในหมวดอนุสติ10ประการ อนุสติ10ประการก็คือการระลึกถึงความดี10อย่าง จริงๆแล้วความดีมีมากมายแต่ว่าในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้รวบรวมธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จัดเป็นอนุสติได้10ประการ จาคานุสติกรรมฐานนี้ก็อยู่ในหมวดอนุสติ10ประการ อนุสติก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่งในกรรมฐานที่เรียกว่ากรรมฐาน40กอง กรรมฐาน40กองมีอะไรบ้างกรรมฐานคืออะไรกรรมฐานก็คือการฝึกจิตใจให้มีความตั้งมั่น ให้เกิดสมาธิด้วยการคิดพิจารณาหรือการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงอย่างแน่วแน่โดยที่จิตใจไม่ซัดสายไป จนเกิดเป็นสมาธิอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐาน40กองหรือกรรมฐาน40คืออะไร ก็คือ วิธีการทำจิตใจให้สงบมีอยู่40แบบด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วกรรมฐานนั้นมีมากกว่านี้แต่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคของ พระพุทธโฆษาจารย์นั้น รวบรวมเอาไว้เรียกว่ากรรมฐาน40ประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยอนุสติ10ประการอย่างที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งในอนุสติ10ประการนั่นก็คือจาคานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงคุณประโยชน์ การระลึกถึงความดีคุณค่าของการบริจาคทานของการแบ่งปันกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ระลึกถึงว่าการให้ทานการบริจาคเนี่ย มันจะทำให้จิตใจของเราชุ่มเย็น ทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร หรือถ้าไม่กลายเป็นมิตรศัตรูก็มีความเป็นศัตรูน้อยลง ทำมิตรให้เป็นมิตรมากขึ้น นี่คือคุณค่าของการให้ทาน อีกประการหนึ่งการให้ทานการบริจาคการช่วยเหลือบุคคลอื่นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันทำให้จิตใจของผู้ให้นั้น มีความอ่อนโยน ละมุนละไม ไม่อิจฉาริษยาใคร ทำให้เป็นบุคคลที่ พอใจในการทำคุณประโยชน์แก่สาธารณะ ทำประโยชน์แก่บุคคลส่วนใหญ่ ในเมื่อเราคิดอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันทุกวันทุกวัน ในแต่ละวันก็จะมีจิตคิดว่าเราอยากจะตักบาตรตอนเช้านะ เราอยากจะช่วยกวาดถนนเราอยากจะช่วยในการเก็บขยะ เราอยากจะช่วยให้อาหารสุนัขจรจัดที่เดินไปมาข้างทาง เราอยากจะบริจาคเงินหรืออาหารให้กับคนขอทาน เราอยากจะช่วยคนแก่ที่จะเดินข้ามถนน เราอยากจะช่วยงานสาธารณกุศลต่างๆสิ่งนี้เรียกว่าทานทั้งสิ้นก็คือจาคานุสติกรรมฐานเป็นเรื่องของการที่จะบริจาคทรัพย์ก็ดีบริจาคสติปัญญาของเราก็ดีการบริจาคเวลาของเราก็ดีเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นหรือประโยชน์แก่ส่วนรวมอย่างนี้เรียกว่า จาคานุสติกรรมฐาน เพราะนั้นก็จะเห็นว่าการบริจาคทานเนี่ยหรือจิตที่คิดจะให้จะแบ่งปันคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเราทำอยู่เสมอๆคิดใคร่ครวญอยู่เสมอสามารถเป็นกรรมฐานได้ บางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าเป็นกรรมฐาน แต่แท้จริงแล้วเป็นกรรมฐานเพราะจิตใจมีความสงบ ระงับกิเลส มีความพึงพอใจมีความสุขใจอยู่กับการที่จะให้ทาน นี่การที่เรามีความพึงพอใจอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานมีหลายแบบแต่จาคานุสติกรรมฐานนะเป็นแบบนี้ ประการที่สองสิ่งที่ฆราวาสญาติโยมจะทำความดีให้เป็นกรรมฐานได้อีกก็คือ กรรมฐานจากการรักษาศีล บางคนอาจจะมีความสงสัยว่าการรักษาศีลจะเป็นกรรมฐานได้อย่างไร ก็เราสมาทานไม่ฆ่าสัตว์สมาทานไม่ลักทรัพย์สมาทานไม่ประพฤติผิดในกาม สมาทานไม่พูดมุสาวาท สมาทานการไม่ดื่มสุราเมรัยทำลายสติและร่างกายตัวเอง จะเป็นกรรมฐานได้อย่างไง แท้จริงแล้วในคัมภีร์วิสุทธิมรรคของพระพุทธโฆษาจารย์ก็ได้กล่าวไว้ ว่าการรักษาศีลอย่างต่อเนื่องด้วยความศรัทธา ด้วยสติปัญญา เป็นกรรมฐานที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน ก็คือการระลึกถึงคุณความดีของการรักษาศีล การระลึกถึงคุณประโยชน์ของการมีศีลโดยเฉพาะมีศีลห้าเป็นศีลพื้นฐาน ถ้าจิตใจเรานึกไว้ทุกวันว่า เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่เบียดเบียนสัตว์ เราจะพยายามช่วยชีวิตสัตว์เท่าที่เราช่วยได้ อย่างนี้ใจจะแช่มชื่นเบิกบานใจไม่เป็นศัตรูอะไรกับใคร ถ้าเราคิดทุกวันว่าเราจะไม่ลักทรัพย์ของใครเราจะไม่ฉ้อโกงใคร เราจะแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นไปแทนที่จะเอามาเราก็จะแบ่งไป ใจเราก็ชุ่มชื่นสบายใจ ถ้าเราคิดทุกวันว่าเราจะไม่ไปล่วงละเมิดสามีของใครภรรยาของใคร บุตรธิดาของใครข้าทาสบริวารของใคร เราจะมีความยินดีอยู่กับ คู่ของตัวเรา หรือถ้าเรายังไม่แต่งงานเราก็ไม่ยินดีในการที่จะไปล่วงละเมิดใคร จนกว่าจะกระทำสิ่งนั้นให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเรานึกอย่างนี้ใจเราก็สบาย ถ้าเรานึกทุกวันว่าเราจะไม่พูดปดโกหกหลอกลวงใคร เราจะไม่ใช้วาจาคำหยาบให้ใครสะเทือนใจ เราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลให้คนอื่นหนวกหูเสียอารมณ์เปล่าๆเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เราจะไม่พูด ยุแยงตะแคงแสะส่อเสียดใคร ถ้ากำหนดใจไว้อย่างนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราจะคุยแต่ความจริงเราจะคุยแต่คำสุภาพเราจะคุยแต่สิ่งที่จะลงสติปัญญาจะลงหูของคนอื่น จะพูดแต่ในสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ไม่ส่อเสียดนินทาใคร ใจเราก็สบาย ถ้าเราคิดทุกวันว่าเราจะไม่เอาร่างกายของเราไปพึ่งพายาเสพติด เราจะไม่เอาแอลกอฮอล์จะไม่เอาน้ำเมาสุราเมรัยมาทำร้ายร่างกายของเรา มาทำร้ายสติปัญญาของเรา เราก็รู้สึกสบาย เราก็กินข้าวเราก็กินอาหารอื่นตามปกติโดยที่ไม่จำเป็นต้องกินสารพิษเข้าไปอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสารพิษประเภทน้ำประเภท หมักดองประเภทเสพประเภทสูบต่างๆเราก็เลี่ยงมันซะทั้งหมดแต่จริงๆแล้วข้อสุราเมรัยนี้เน้นเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ถ้าพูดตามจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทำร้ายร่างกายด้วยการเสพการสูบการฉีดด้วยมันก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างนี้ ใจมันก็มีความสุข กรรมฐานเนี่ยคือการฝึกปฏิบัติตนเองในให้ทรงอยู่กับความดีอย่างนั้นเรื่อยๆเป็นประจำๆแล้วให้จิตเกิดความสุข โดยมีความชินอยู่กับการทำความดีนั้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วจิตมีความสุข ถ้าไม่ได้ทำแล้วจะรู้สึกว่า เหมือนกินข้าวไม่อิ่มเหมือนหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนหลับไม่เต็มตื่นอย่างนี้ ทำทุกวันจนกระทั่งชินอย่างมีความสุข ชินในความดีนั้นอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐาน เพราะฉะนั้นการรักษาศีลก็คือการเจริญกรรมฐานที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน อย่างสุดท้ายก็คือการภาวนาก็ได้แก่การสวดมนต์การนั่งสมาธิ อย่างนี้ก็อธิบายไม่ยากเพราะว่าถ้าสวดมนต์โดยจิตมีความศรัทธาและแน่วแน่อยู่กับบทสวดก็เกิดสมาธิอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น คำแนะนำในตอนนี้ก็จะบอกว่า กรรมฐานในชีวิตประจำวัน สำหรับบรรพชิตคือพระภิกษุสามเณรนั้นไม่ยากเพราะว่าต้องทำภารกิจเรื่องสมาธิภาวนาอยู่แล้ว แต่กรรมฐานในชีวิตประจำวันของฆราวาสนั้นแท้จริงแล้วสามารถทำได้ทุกวัน แม้ว่าเราจะต้องทำงานทำการก็ตาม ด้วยการหมั่นระลึกถึงคุณของการให้ทาน คุณค่าของการให้ทานการแบ่งปันเอื้อเฟื้อกัน คุณของการรักษาศีลและเราจะไม่ละเมิดศีล คุณความดีของการสวดมนต์ภาวนาและเราจะมีความศรัทธาในการภาวนา ทำเช่นนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเรียกว่า ปฏิบัติทานศีลภาวนาจนเป็นกรรมฐานในชีวิตประจำวัน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ